โอ้โห ตรงกับเพลงได้อีกและใช้เพลงเดียวอยู่เลยนะคะ อันนี้ค่ะ chubby อ้วนไหมคะ อ้วน overweight weight แปลว่า น้ำหนัก over แปลว่า เกิน น้ำหนักเกินอ้วนไหมคะ อ้วน plump ก็ อ้วนเช่นกันค่ะ อันนี้แปลว่าอ้วนหมด เพราะฉะนั้นเฉลยข้ออะไรเลยคะ ข้อสองค่ะ load แปลว่าบรรทุก over เกิน รับน้ำหนักเกินไหมคะ บรรทุกเกินค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้อยู่ในเพลงอ้วนผอมนะสังเกตว่าเพลงของเราจะมีสอนทั้ง synonyms คำที่มีความหมายเหมือนกัน และคำที่มีความหมายตรงกันข้าม antonyms ด้วย ฟังเพลงนี้ดีกว่าค่ะ อ้วนผอมค่ะ
จะอ้วนขนาดไหน Corpulent obese overweight fleshy อ้วน plump stout chubby tubby ฉันไม่เคยสนใจ
เคยสนใจ ช่วยกันร้องดังๆผอมอะไร
จะผอมขนาดไหน anorexic skinny underweight bony slender scrawny skeletal slim ฉันไม่เคยสนใจ
Anorexic skinny จะอ้วนขนาดไหน Corpulent obese overweight fleshy อ้วน plump stout chubby tubby ฉันไม่เคยสนใจ จะผอมขนาดไหน anorexic skinny underweight bony slender scrawny skeletal slim ฉันไม่เคยสนใจ และอ้วนมีเยอะมากค่ะ corpulent อันนี้รากศัพท์ corp แปลว่า body แปลว่าร่างกาย ร่างกายอุดมสมบูรณ์ corpulent อ้วนนั่นเองค่ะ obese เป็น adjective มาจาก obesity obesity แปลว่าโรคอ้วนนะคะ ตรงข้ามกับโรคผอม anorexia นะออกข้อสอบแกะนะคะ ช่วงตุลาที่ผ่านมาด้วย anorexia นะแปลว่าโรคที่ทานอะไรไม่ลงนะคะ จนผอมไปเลยค่ะนะคะ anorexia จริงๆมีโรคผอมอีกอันหนึ่ง bulimia bulimia อันนี้เนี่ยเป็นโรคที่ทานแล้วเนี่ยทานไปก่อนแล้วนะคะ แล้วไปล้วงคอตัวเองให้อ้วก ทานแล้วอ้วก bulimia ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ยอมทานอะไร คือเหมือนกับแบบ ไม่อยากอาหารไปเลย กลัวอาหารนะคะ อันนี้ anorexia ค่ะ เพราะฉะนั้นทำเป็น adjective ผอมจึงว่า anorexic anorexic obesity คู่กับ anorexia และ bulimia นะคะจำไว้ค่ะ เป็นโรคค่ะ corpulent obese overweight fleshy overweight น้ำหนักเกิน fleshy เป็นยังไงคะ flesh แปลว่าเนื้อค่ะ fleshy เจ้าเนื้อเต็มไปด้วยเนื้ออ้วนไหมคะอ้วนค่ะนะคะแล้วก็ chubby tubby อันนี้ใช้กับเด็กๆนะคะ ตุ้ยนุ้ยน่ารักอย่างเงี้ยค่ะนะคะน่ารักน่ารักตุ้ยนุ้ยค่ะนะ chubby tubby ฉันไม่เคยสนใจ อย่าลืม plump กับ stout ด้วยนะคะตัวนี้ก็แปลว่าอ้วนได้ stout ที่ออกแนว ไม่ได้อ้วนอย่างเดียวนะคะล่ำบึกด้วยค่ะ stout ค่ะ และผอมนะคะ จะผอมขนาดไหน anorexic skinny เห็นภาพมาก skin บอกผิวหนัง ผอมแห้งติดผิวหนังเลยนะคะ และอะไรคะเออจะผอมขนาดไหน anorexic skinny underweight bony คำว่า underweight weight แปลว่าน้ำหนัก under สูงเกินจริงหรือต่ำเกินจริงคะ ต่ำเกิน เพราะฉะนั้น underweight ก็คือน้ำหนักน้อยเกินไปนั่นเองค่ะ bony มาจาก bone ค่ะ bone แปลว่ากระดูกใช่ไหมคะ bony ก็เลยแปลว่าเต็มไปด้วยกระดูกนั่นเองค่ะ ก็คือผอมค่ะ คล้ายๆกับตัวหนึ่ง skeletal skeletal มาจาก skeleton skeletal เป็น adjective ของ skeleton คำนามนะคะ skeleton เป็นคำนาม แปลว่าโครงกระดูกเหมือนโครงกระดูกเดินได้อะผอมไหมล่ะ ผอมค่ะ slender อันนี้หุ่นดีค่ะ slender หุ่นดี slim ผอมบางหุ่นดีสองตัวนี้จะเป็นบวกนะคะลูกนะคะ และ scrawny ก็ผอมแบบนะคะผอมแห้งเหมือนกันฉะนั้นทุกตัวเนี่ยจะมีความหมายเป็นลบนิดๆนะคะ มีตัวเดียวที่เป็นบวกนะคะ ไม่ใช่ตัวเดียวสิสองตัว slender กับ slim ค่ะ และน้องๆค่ะนะคะนึกถึงสิคะลูก ศูนย์ลดน้ำหนักเนี่ย มีใครเขาใช้ไหม Skinny Center นะศูนย์ลดน้ำหนักของเรานะคะ มาลดกับเราแล้ว คุณจะผอมแห้งติดผิวหนังเป็นผีไม่มีค่ะ เขาใช้ Skinny Center หรือ Slim Up Center ค่ะ Slim Up Center Slim กับ Slender ความหมายเป็นบวกค่ะ โอเคไหมคะ และนี่พี่ฝากไว้อีกหนึ่งเพลง อ้วนและผอมออกทุกครั้งออกทุกปี ออกทุกเทอม
จะอ้วนขนาดไหน Corpulent obese.